สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานะครับ พี่น้องครับวันนี้จะขอนำคำเทศนาต่อจากเมื่อวานนี้ให้กับพี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอเชิญพี่น้องที่จะรับฟังพระวจนะของพระเจ้าคำอธิบายตลอดจนการนำไปใช้และผมยังเป็นอย่างยิ่งครับว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องผู้ที่รับฟังทุกๆท่านครับ ขอเรียนเชิญครับ
ประการที่สี่ครับ ก็คือความสับสนความสับสน นี่คือวิธีที่สี่นะครับของกระบวนการหย่านมพวกอิสราเอลหย่านมวัยรุ่นอิสราเอลให้มากินหรือดื่ม แบบบาบิโลน ความจริงก็คือเปลี่ยนชื่อครับพี่น้องครับพระคัมภีร์ บอกว่าเนบูคัดเนสซาร์นั้น เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อความหมายทางอิสราเอลให้กลายเป็นความหมายบาบิโลนแน่นอนครับ เราเห็นชื่อที่ถูกเปลี่ยนในพระคัมภีร์ครับเราได้อ่านไปแล้วและนี่คือสิ่งที่สร้างความสับสนจะเรียกดาเนียลว่าอะไรครับพระคัมภีร์ยืนยันว่าดาเนียลต้องเรียกว่าดาเนียลครับพี่น้องครับพระเจ้าตั้งชื่อให้กับเรา พระเจ้าเรียกเราตามชื่อของเรา อย่าให้คนอื่น มาตั้งชื่อให้กับเราอย่าให้โลกตั้งชื่อกับเรา เพราะว่าอะไรครับเราจะกลายเป็นของโลกไปเสียพี่น้องครับ เมื่อคนถูกตั้งชื่อแน่นอนครับเขาต้องคิดว่าใครเป็นคนตั้งชื่อให้เขาเขาต้องคิดว่าคนตั้งชื่อนั้นมีบุญคุณกับเขามากน้อยขนาดไหนฉันใดฉันนั้นครับเมื่อเรายอมให้คนอื่นตั้งชื่อเราซึ่งไม่ใช่ชื่อที่พระเจ้าให้กับเราไม่ใช่ชื่อที่พระเจ้าเรียกเราแน่นอนครับตรงนั้นอ่ะมันกลายเป็นความสับสนฉันเป็นใครกันแน่ฉันดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้เพื่อใครกันแน่ เพราะอะไรฉันจึงต้องรับใช้กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์เพราะอะไรฉันต้องรับใช้โลก เพราะอะไรฉันจึงต้องรับใช้ความมั่งคั่งเพราะอะไรฉันถึงต้องรับใช้เกียรติยศศักดิ์ศรีชื่อเสียงเงินทองเนี่ยครับคือสิ่งที่เกิดความสับสนนะครับพระเจ้าให้เราชัดเจนในพระทัยของพระองค์เจตจำนงของพระองค์พระประสงค์ของพระองค์แต่มารซาตานนั้นมันวิธีการทำให้เราสับสน ผมเชื่อแน่ว่าพี่น้องครับในชีวิตของเรานั้นก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันหลายครั้งเราสับสนนะครับ และนี่คือแผนการที่เนบูคัดเนสซาร์ใช้ดึงดาเนียลออกจากพระเจ้าและเป็นแผนการเดียวกันกับที่มารนั้นดึงเราออกจากพระองค์ในทุกวันนี้นะครับสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา วิธีที่เราคิดเกี่ยวกับโลกเชื่อมโยงวิธีที่เราจะนมัสการพระองค์ปฏิเสธไม่ได้ครับวิธีที่เราคิดเกี่ยวกับโลกมันจะเชื่อมโยงสัมพันธ์กับวิธีที่เรานมัสการพระเจ้าหากชีวิตของเรานะครับส่งผลต่อความคิดในชีวิตของ ฉันกับผู้อื่นพี่น้องครับต้องจำไว้นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนแปลงวิธีคิดของเราถ้าเราเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณของเรามันจะส่งผลต่อความคิดของเราการใช้ชีวิตของเราและเกี่ยวพันกับคนอื่นด้วยและเมื่อเกิดขึ้นกับเรานะครับมันก็จะสร้างแรงกดดัน เปลี่ยนวิธีที่เรานมัสการพระเจ้าเปลี่ยนวิธีที่เราจะเข้าหาพระเจ้าเปลี่ยนวิธีที่เราจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าและนี่คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้และจะต้องตระหนักอย่างเป็นที่สุด พี่น้องครับผมขอเน้นว่าอย่างเป็นที่สุดเพราะอะไรครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยถ้าเราถูกกดดันนะครับให้ประนีประนอมกับวิธีคิด ถูกล้างสมองถูกเปลี่ยนถูกสร้างความสับสนถูกให้เกิดความประนีประนอม ถูกปลูกฝังพี่น้องครับ ยากมาก ที่เราจะ ดำเนินชีวิตอย่างที่พระเจ้าพอพระทัยครับยากมากที่เราจะต้องยืนหยัดในความศรัทธาของเราอย่างมั่นคงต่อไป ประการที่สองครับดาเนียลและพรรคพวกนั้นถูกกดดันให้เปลี่ยนวิธีการดำเนินชีวิตตามความเชื่อตามความศรัทธา เนี่ยครับคือสิ่งที่เป็นแก่นแท้สาระที่ลึกที่สุดก็คือความศรัทธาที่เรามีต่อพระเจ้าความศรัทธาคือการ ไว้วางใจและความเชื่อครับ สองอย่างนี้รวมกันกลายเป็นความศรัทธาความเชื่อและความไว้วางใจนั้นคือว่าเป็นความศรัทธา พระคัมภีร์ในดาเนียลบทที่หนึ่งข้อที่ห้านะครับได้พูดถึงกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์มอบเสบียงประจำวันให้พวกเขาจากอาหารของราชวงศ์จากอาหารของสำนักพระราชวัง นะเหล้าองุ่นที่เขาดื่มพวกนี้นะครับเขาต้องผ่านการอบรมเรียนมหาวิทยาลัยนะสามปีครับ และผ่านการอบรมเพื่อที่จะรับราชการในราชสำนัก แต่พี่น้องครับพระคัมภีร์บอกว่าแดเนียลตั้งใจ แดเนียลตั้งใจว่าจะไม่ทำให้ตนเองเป็นมลทินด้วยอาหารสูงของพระราชาและเหล้าองุ่นที่พระราชาดื่ม เขาจึงขออนุญาตหัวหน้าเจ้าหน้าที่ให้ ละเว้น พี่น้องครับ เราจะเห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้นนะครับว่าหัวหน้าที่ดูแลพวกเขาอยู่เนี่ยปรากฏว่าพระเจ้าก็บันดาล และให้พวกเขานะยอมให้ดาเนียลทดสอบเข้าสู่การทดลองเข้าสู่การทดลองสิบวันครับ นะฮะไม่เอาเนื้อที่ต้องถวายรูปเคารพมาให้กินไม่เอาอาหารสูง ที่รับจากพระราชามากินไม่ดื่มเหล้าองุ่นแต่เขาดื่มน้ำกับผักครับและแน่นอนพระเจ้าอวยพระพร ใครก็ตามที่ตั้งใจพี่น้องครับผมเน้นคำว่าตั้งใจ ที่จะทำตนให้เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าพระเจ้าจะมีวิธีการช่วยเหลือเขาอย่างอัศจรรย์ แน่นอนครับในสมัยนั้นนะการกินอาหารที่ดีนะครับการดื่มเหล้าองุ่นมันต้องมีข้อดี นะไม่งั้นพระราชาเนี่ยไม่ทำอย่างนี้ แต่พี่น้องครับมีสิ่งที่ดีกว่าครับก็คือวิธีของพระเจ้า วิธีของโลกนั้นจะดีแน่นอนแต่วิธีที่ดีกว่าคือวิธีของพระเจ้า การช่วยเหลือของพระเจ้าทำให้ดาเนียลนั้นผิวพรรณเปล่งปลั่งมีสติปัญญามีความสามารถมากกว่าคนหนุ่มในรุ่นราวคราวเดียวกัน ในที่สุดนะครับ เขาและเพื่อนเขาทั้งสี่คนถูกรับครับนะครับถูกรับครับสมัครงานนะครับมาสัมภาษณ์งานนะครับในที่สุดรับครับรับมาเป็น ผู้ที่ยิ่งใหญ่มาก ก็คือรับราชการอยู่ใกล้ชิดกับเนบูคัดเนสซาร์นั่นเองพี่น้องครับอย่าลืมนะครับว่าชีวิตของเรานะครับจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องปรับวิธี ปฏิบัติปรับวิธีปฏิบัติครับ ปรับเพื่อที่ให้ชีวิตของเราเนี่ยนะครับดำเนินอยู่ในความเชื่อให้ได้ยืนหยัดอยู่ในความศรัทธาให้ได้ครับเราต้องต่อสู้เราต้องสูญเสียเราต้องจ่ายราคาแน่นอนครับขณะที่เราทำงาน เราอาจจะต้องมีความขัดแย้งมากกว่าคนอื่นเพราะเราเป็นคริสเตียนเราอาจจะต้องอดทนมากกว่าคนอื่นเพราะเราเป็นคริสเตียน เราอาจจะต้องสามารถที่จะอยู่ภายใต้ความขัดแย้งคอนฟลิกต์ได้และเราต้องบริหารจัดการความขัดแย้งได้ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียน และนี่คือสิ่งท้าทายมากครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำด้วยกำลังของเราเองแต่พระเจ้าจะช่วยเรา พี่น้องครับหลายครั้งทีเดียวการอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น กับคนที่ตั้งใจ คนที่มี ความตั้งใจที่จะยืนหยัดในความศรัทธา ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับ ในพระเจ้าของพระเจ้าเนี่ยเราจะเห็นครับว่าอิสราเอลเนี่ยถูกจับไปเป็นเชลยที่บาบิโลนเจ็ดสิบปีและพระคัมภีร์บอกว่าสิ่งนี้ทำให้พระวจนะของพระเจ้าเกิดสำลิดผลครับโดยทางเยเรมีและแผ่นดินก็ชื่นชมกับวันสะบาโตตลอดวันแห่งความรกร้างว่างเปล่าจนครบเจ็ดสิบปี ปรากฏอยู่ในพระสองพงศาวดารนะครับบทที่สามสิบหกข้อยี่สิบเอ็ดนะครับ นะครับเนี่ยครับคือเหตุผลที่ดาเนียลตกเป็นเชลยก็เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเดิมทีนั้นพระเจ้าเพิกเฉยต่อคำสอนประชาชนของพระเจ้าเพิกเฉยต่อคำสอนของพระเจ้านะครับ การนมัสการพระเจ้าจึงปรับเปลี่ยนแย่ลง แต่ดาเนียลครับสามารถที่จะยืนหยัดในความเชื่อเขายอมที่จะท้าทาย ท้าทาย authority ท้าทายอำนาจของบาบิโลนเมื่อเขาท้าทายอำนาจของบาบิโลนด้วยความเชื่อมั่นศรัทธาที่จะรักษาความบริสุทธิ์ของตัวเอง ที่รักษากฎเกณฑ์ของพระเจ้าในชีวิตของเขาพระเจ้าอวยพร พี่น้องครับหลายครั้งนะครับพระเจ้าพาเราออกจากโซนแห่งความสะดวกสบายหรือที่เรียกว่า comfort zone พื้นที่แห่งความสะดวกสบาย เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเพื่อที่เราจะเรียนรู้ที่จะไว้วางใจพระเจ้ายืนหยัด ในความศรัทธาที่เรามีต่อพระองค์ หลายครั้งทีเดียวนะครับถ้าเราสัตย์ซื่อกับตัวเรา เราคงจะยอมรับว่าการที่เรา ทนทุกข์ยากลำบากส่วนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับเป็นเพราะการกระทำของเรา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นครับ เมื่อพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นพระเจ้ามีพระทัยของพระองค์มีแผนการของพระองค์ในการจะหล่อหลอมเราฝึกฝนเราสร้างเรา พี่น้องครับ อย่าท้อใจนะครับ เมื่อเราทุกข์ยาก อย่า หยุดนะครับเมื่อเราเจออุปสรรคอย่าที่เราจะไม่เอาพระเจ้าทิ้งพระเจ้า เมื่อเรารู้สึกว่าเราไม่สมหวังเราผิดหวังกับพระเจ้าแต่ให้เราที่จะรู้ว่านี่คือการท้าทายว่าความเชื่อ ความศรัทธาของเราที่มีอยู่นั้นเราสามารถยืนหยัดอย่างมั่นคงได้หรือไม่ พี่น้องครับนี่คือความท้าทาย การส่งประชากรของพระเจ้าไปยังบาบิโลนเพื่อรับการพิพากษาเพราะเนื่องจากว่าเขาล่วงละเมิดไม่ฟังกฎเกณฑ์ของพระเจ้าในขณะเดียวกันพระเจ้าก็แสดงความเมตตา พระเจ้ากำลังสอนพวกเขาประชาชนอิสราเอลให้หันกลับมาหาพระเจ้า แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าชีวิตของดาเนียลเองพี่น้องครับ ชีวิตของดาเนียลเองเป็นบทพิสูจน์เป็นเครื่องพิสูจน์อย่างดีครับว่า ดาเนียลนั้นสามารถยืนหยัดในความศรัทธาที่เขามีต่อพระเจ้าได้ ถามว่าทำไมครับ ถามว่าทำไมมีวิธีไหนครับที่เราจะยืนหยัดในความศรัทธาได้นี่นะครับมีสามชุมชนครับที่เป็นคำตอบในพระธรรมดาเนียลบทนี้ นะครับในบาบิโลนเนี่ยนะครับ เราเห็นว่ามีคนกลุ่มหนึ่งมารวมตัวกันเพื่อจะนมัสการพระเจ้าดาเนียลอาจจะอยู่อย่างโดดเดี่ยวแต่มีความหวังที่ชุมชนจะรวมตัวกันเพราะอะไรครับเพราะว่าอิสราเอลเนี่ยถูกกวาดต้อนไปเฉยไม่ใช่แค่คนสองคนสามคนนะครับกวาดต้อนไปเป็นร้อยเป็นพัน เมื่อถูกกวาดต้อนไปนั้นเกิดชุมชนขึ้นมา และชุมชนเนี่ยเป็นชุมชนของพระเจ้า พวกเขาต้องรวมตัวกันที่นมัสการพระเจ้า และการนมัสการพระเจ้าโดยการรวมตัวนั้นจึงเป็นเหตุที่ทำให้พวกบาบิโลนนั้นเริ่มต้นสงสัย ว่าทำไมพวกเขายังคงรวมตัวกันได้ กลัวว่าพวกเขาจะมีอิทธิพลและจะมากลายเป็นกบฏครับ ฉะนั้นนั่นนะครับคือสิ่งที่เขาออกกฎหมายที่จะห้าม นมัสการพระเจ้า แต่ในทางกลับกันพี่น้องเห็นไหมครับว่า มีชุมชนสามารถช่วยเราได้ ชุมชนนั้นก็คือคริสตจักรครับคริสตจักรของเราเป็นชุมชนที่จะช่วยให้เราดำเนินชีวิตตามความศรัทธาช่วยให้เราสามารถยืนหยัดในศรัทธาได้ ชุมชนที่สองครับก็คือ พ่อแม่ผู้ปกครองครอบครัว พี่น้องครับจากชื่อของดาเนียลนะครับ ดาเนียลชื่อของดาเนียลนั้นพูดถึงคุณค่าของพ่อแม่ที่มีต่อพระเจ้า พวกเขาตั้งชื่อลูกชายตั้งชื่อว่าดาเนียลซึ่งแปลว่าพระเจ้าเป็นผู้พิพากษาพระเจ้าเป็นผู้พิพากษา ดูแล้วจะชัดเจนครับว่าพ่อแม่ของดาเนียลรู้ว่าการติดตามพระเจ้ามีความสำคัญมากการติดตามพระเจ้ามีความสำคัญมาก ฉะนั้น คุณพ่อคุณแม่ที่รักในพระคริสต์เราจะต้องยืนหยัดในความศรัทธา สอนลูกของเราพาลูกของเราให้มาโบสถ์ เราต้องสอนลูกของเรานะครับให้แต่งงานกับคนที่เป็นคริสเตียน เราต้องสอนลูกของเรานะครับให้ยืนหยัดอยู่บนความศรัทธาที่เป็นแบบคริสเตียน มีจุดยืนที่มั่นคงชัดเจนในเรื่องคำสอนไม่ประนีประนอมกับโลก เราต้องแยกตัวออกจากโลกอยู่ในโลกอย่างไม่เป็นของโลก และนี่นะครับคือสิ่งที่ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่สอนได้ คุณพ่อคุณแม่มีเวลา สิบแปด ปีนะครับที่จะสอนลูก สร้างอิทธิพลต่อลูกๆเราต้องรีบดำเนินการนะครับ อย่าปล่อยจนโตแล้วลูกจะออกจากทางของพระเจ้ามันจะนำมาซึ่งความเสียดายเสียใจอย่างใหญ่หลวงพี่น้องครับ ประการที่สามครับชุมชนที่สามก็คือชุมชน ที่ไม่เพียงแต่คริสตจักรครอบครัวนะครับ เราต้องมีความสัมพันธ์เป็นชุมชนของพระเจ้า การเป็นชุมชนของพระเจ้านะครับ ไม่เพียงแต่คริสตจักรพ่อแม่แต่ท้ายสุดนั้นพระเจ้าจะมีอิทธิพลต่อชีวิตของเราพระเจ้าจะมีอิทธิพลต่อชีวิตของเราพระเจ้าจะทำงานในหัวใจในชีวิตของเราพระเจ้าจะนำเรา นอกจากงานของพระเจ้าในใจของเราแล้วเราไม่สามารถเดินในความบริสุทธิ์ได้ถ้าเราปราศจากพระเจ้า เพียงครับพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ช่วยเราชำระเราและทรงนำเราตลอดไป ฉะนั้นเราต้องหาแหล่งของการสนับสนุน นะครับสนับสนุนให้ใช้ชีวิต ให้ดำรงไว้ในความศรัทธายืนหยัดศรัทธาได้เพราะว่า พระเจ้า ยืนหยัดศรัทธาได้เพราะว่าครอบครัวยืนหยัดศรัทธาได้เพราะว่าคริสตจักร พี่น้องครับขอให้ทั้งสามชุมชนนี้ทั้งสามประการนี้จะมีผลมากมายกับชีวิตของพวกเราพี่น้องครับประเด็นสุดท้ายที่ผมอยากจะกล่าวในวันนี้ ก็คือความเชื่อส่วนตัวของเรานั้น จะ ส่งผลต่อตัวเราและส่งผลต่อคนอื่น พี่น้องครับความเชื่อส่วนตัวของเราจะส่งผลต่อตัวเรา เราพบในพระธรรมดาเนียลบทที่หนึ่งข้อที่สิบห้าถึงข้อที่สิบเจ็ดพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อครบสิบวันพวกเขานั้นดูดีขึ้น มีสุขภาพดีกว่าชายหนุ่มทุกคนที่รับประทานอาหารของกษัตริย์ แน่นอนครับความเชื่อความศรัทธา ของดาเนียลส่งผลต่อตัวดาเนียลเอง คือต่อร่างกายของเขาครับร่างกายของเขากระชุ่มกระชวย มีชีวิตชีวาแข็งแรงขึ้นสุขภาพดี นั่นนะครับคือมาจากพระเจ้าทั้งสิ้น มาจากพระเจ้าทั้งสิ้นครับ สุขภาพดีมาจากพระเจ้า เมื่อเราเชื่อฟังพระองค์เมื่อเราศรัทธาในพระองค์เมื่อเรายืนหยัดในศรัทธาประการที่สองครับ จิตวิญญาณพระเจ้าประทานความรู้ความเข้าใจแก่ชายหนุ่มทั้งสี่คนทั้งภาษาวรรณคดีและปัญญาทุกประเภทและพยายามบรรยายต่อไปนะครับว่าดาเนียลนั้นเข้าใจนิมิตและความฝันทุกประการ และนั่นคืออะไรครับสิ่งดีที่เกิดขึ้นกับสติปัญญาสิ่งดีเกิดขึ้นกับจิตวิญญาณเขาได้ใกล้ชิดพระเจ้าเขามั่นใจในการทรงนำของพระเจ้าแล้วดาเนียลสอดคล้องกับวิถีของพระเจ้าวิถีของดาเนียลสอดคล้องกับวิถีของพระเจ้าและดาเนียลสามารถที่จะได้ยินได้เห็นนิมิตและเข้าใจและมีความสอดคล้องทางด้านจิตวิญญาณกับพระเจ้าสามารถฟังพระเจ้ารู้เรื่องครับ สามารถที่จะเข้าใจเรื่องราวที่ลึกซึ้งเรื่องราวที่ลึกลับเรื่องราวที่ไม่ถูกเปิดเผยแสดงแต่ดาเนียลรู้มากกว่าคนอื่น นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมเองนั้นอยากจะให้พี่น้องได้ตั้งความหวังของเราว่า ร่างกายของเราจะแข็งแรง สุขภาพของเราจะดี จิตวิญญาณของเราจะเติบโตลึกกับพระเจ้า และประการต่อไปก็คือใจของเราครับ ความเข้าใจความรู้สึกของเรา นะครับ อารมณ์ของเราทั้งหมดทุกอย่าง เราก็จะอยู่ในการทรงนำของพระเจ้าตลอดจิตใจของดาเนียลนั้นสดชื่นแจ่มใสนะครับอารมณ์จะดี จิตใจของเขานั้นเมื่ออารมณ์ดีจิตใจดีความคิดดีด้วย ความคิดดีไปด้วย นะครับสติปัญญาก็ดีไปด้วยจิตใจนั้นพี่น้องครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ เราต้องระมัดระมัดระวังรักษาใจของเจ้าทุกด้านเพราะทุกอย่างเริ่มต้นออกมาจากใจจิตใจของเขาดีร่างกายแข็งแรงครับจิตใจดีจิตวิญญาณเข้มแข็งครับนี่การเติบโต ในความศรัทธายืนหยัดในพระเจ้า สุดท้ายครับ ความศรัทธาของเรานั้นถ้าเรายืนหยัดไว้ได้จะมีอิทธิพลต่อคนอื่นครับ ในพระธรรมดาเนียลบทที่หนึ่งข้อสิบแปดถึงข้อยี่สิบเอ็ดเราจะเห็นว่าดาเนียลนั้นมีอิทธิพลต่อใครครับ อิทธิพลต่อเบื้องสูงเลยนะครับก็คือกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์นั่นเอง ดาเนียลมีอิทธิพลต่อกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ ไม่เพียงแค่เท่านั้นนะครับกษัตริย์ต่อไปเรื่อยๆจนถึงกษัตริย์เบลชัสซาร์นะครับและจนถึงกษัตริย์ไซรัสพี่น้องครับ และนี่ครับ ไซรัสนะครับเป็นกษัตริย์ที่โค่นล้มอาณาจักรบาบิโลนครับนะดาเนียลเนี่ยอยู่ หลายรัชกาลด้วยกันนะครับดาเนียลอยู่ที่นั่นจนถึงปีแรกของกษัตริย์ไซรัสซึ่งปรากฏอยู่ในดาเนียลบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ดผู้นำทั้งหลาย กษัตริย์ทั้งหลาย เหล่านี้ครับเป็น ภารกิจเป็นภารกิจเป็นกลุ่มเป้าหมายที่พระเจ้าประทานให้ดาเนียลนั้นรับสิทธิพิเศษมีอิทธิพลต่อความคิดของคนเหล่านี้ จนทั้งในที่สุดนะครับ ชนชาติอิสราเอลถูกปล่อยกลับมา จากการเป็นเชลยครับกลับมาสร้างเยรูซาเล็ม นี่นะครับ ศรัทธาของดาเนียลที่ยืนหยัดมั่นคง ทำให้อิสราเอล ถูกใช้ พระเจ้าใช้ดาเนียลใช้อิสราเอล ที่จะมีอิทธิพล ต่อบาบิโลนต่อเปอร์เซียนั่นครับคือสิ่งที่เป็นจุดที่สูงที่สุด จุดที่สูงที่สุดของดาเนียลคือพระเจ้าใช้มีผลกระทบต่อมหาอาณาจักร จักรวรรดิทั้งหลายถึงสองจักรวรรดิด้วยกันพี่น้องครับชีวิตของเราเช่นเดียวกันนะครับพระเจ้าจะใช้ในการใหญ่ ถ้าเรายืนหยัดในศรัทธา พระเจ้าจะใช้ให้เราเปลี่ยนแปลงคนอีกมากมายนำคนอีกมากมายมาถึงแผ่นดินของพระเจ้านำคนอีกมากมายมาถึงความเชื่อศรัทธาในพระเยซูคริสต์เพราะอะไรครับเพราะว่าเราเองนั้นยอมที่จะยืนหยัดในความศรัทธาเหมือนกับดาเนียลพระเจ้าจะใช้เรา สุดท้ายนะครับผมอยากจะยกตัวอย่างจักรวรรดิอังกฤษนะครับ หรือสหราชอาณาจักรเป็นมหาอำนาจที่ใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่สิบเก้าพี่น้องสังเกตไหมครับ ปกครองผู้คนกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านคนทั้งโลกเลยซึ่งเป็นหนึ่งในห้าของประชากรโลกในขณะนั้นคุมพื้นที่กว่าสิบสามล้านตารางไมล์เป็นที่รู้จักในชื่อว่าดินแดนหรืออาณาจักรที่ดวงอาทิตย์ไม่เคยตกดิน เพราะอะไรครับเพราะว่า เมืองขึ้นของเขาเนี่ยอยู่ไปทั่วโลกเลยธงอังกฤษนะครับ นะที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วโลกเนี่ยทำให้อาณาจักรหรือสหราชอาณาจักรนั้น United Kingdom นั้นครับไม่เคยมีดวงอาทิตย์ตกดินเลยพี่น้องครับ มหาอาณาจักรยิ่งใหญ่นี้ มีอายุค่อนข้างสั้น ไม่กี่สิบปี ลดเหลือเพียงหนึ่งในยี่สิบแปดประเทศ และไม่กี่สิบปีนะครับ เหลือน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆพี่น้องเพราะอะไรครับ เพราะว่า ละทิ้ง ความศรัทธา ไม่ยืนหยัดในความเชื่อ ไว้ให้โลกเข้ามาครอบครองไว้ให้โลกที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีคิด ทัศนคติ mindset ทั้งหลาย เช่นเดียวกันครับอเมริกาณเวลานี้ก็ตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ ผมอยากจะหนุนใจนะครับนี่เป็นตัวอย่าง แท้จริงแล้วมีคนที่รักพระเจ้าอยู่ในประเทศอังกฤษมากมากมาย นะครับแต่รัฐบาลอังกฤษนั้นสูญเสียตรงนี้ไป แท้จริงแล้วมีคนที่รักพระเจ้าอยู่ใน อเมริกามากมายแต่ รัฐบาลหรือผู้นำประเทศสูญเสียเรื่องนี้ไป นั่นเป็นความน่าเศร้าใจครับแต่ผมอยากจะหนุนใจครับว่าผู้นำมีส่วนมากมายในการนำ ฉะนั้นผู้นำเองจะต้องยืนหยัดในความศรัทธาในความเชื่อที่ถูกต้องครับ แต่เมื่อผู้นำยืนในความศรัทธาในความเชื่อถูกต้องก็จะไม่นำประชากรพระเจ้าหลงทางคริสตจักรนั้นก็เดิมเนินเติบโต ไปตามการทรงนำของพระเจ้าตามแผนการของพระเจ้าชีวิตของพวกเราที่มีผู้นำที่ยึดยืนหยัดมั่นคงในความศรัทธาก็จะสามารถที่จะตามผู้นำที่มีความยืนหยัดมั่นคงในความเชื่อในความศรัทธาในการสอนที่ถูกต้อง พระเจ้าของพระเจ้าก็จะไม่ผิดเพี้ยน พระเจ้าของพระเจ้าก็จะเป็นโคมที่นำเท้าของเราในเวลากลางคืนเป็นแสงสว่างตามทางเดินชีวิตของพวกเราต่อไป ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเหลือเรานะครับให้เรายืนหยัดในศรัทธาที่มีต่อพระองค์ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระเจ้าของพระองค์ในวันนี้ ขอทรงโปรดนำพานำทางพวกข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่จะยืนหยัดรักษาความเชื่อ ความศรัทธาของข้าพระองค์หลายจบจนวันสุดท้ายลมหายใจของชีวิตของข้าพระองค์หลาย เพื่อที่ข้าพระองค์หลายนั้นจะมีสง่าราศี ที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ ขอทรงโปรดที่จะช่วยเหลือข้าพระองค์หลายที่จะรับการท้าทายเพื่อที่จะรับพระพรของพระองค์ รับสิ่งที่เป็นความขัดแย้งเพื่อที่จะเห็นการอัศจรรย์ของพระองค์ ขอทรงช่วยข้าพงหลายให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย เห็นว่าราชอำนาจฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรง สิ้นพระชนม์ไม้กางเขนและพระองค์ได้ทรงเป็นขึ้นจากความตายในวันที่สามพระองค์ทรงมีชัยชนะเหนือความตายพระองค์ทรงจ่ายราคาค่าจ้างของความบาปเรียบร้อยแล้วและข้าพงหลายได้รับชีวิตใหม่ขอทรงโปรดให้ข้าพงหลายนั้นจะเป็นประชากรของ ของแผ่นดินสวรรค์ในขณะที่มีชีวิตอยู่ในโลกที่จะไม่ประนีประนอมกับโลกรักษายืนหยัด ความศรัทธาให้มั่นคงตลอดไป กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอำนวยพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ